ราศีกันทุกท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็จะมีความสำเร็จหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดาย การงานก็จะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก เรามาดูในด้านของการงานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นการงานของท่าน จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วท่านจะมีโชคมีลาภ การงานดีจึงมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านจะทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน คนเกิดอยู่ใน ปีหรือว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงการงานดีดวงการเงินของชาวราศีกันก็มีโชคมีลาภอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก เนื่องด้วยในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้นั้นดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวใหญ่จะโคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกจึงทำให้ชาวราศีกันนั้น มีความสดใสมีความรุ่งเรือง หยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จการลงทุนก็นับว่าเป็นการดี ท่านจะลงทุนอะไรหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ การลงทุนนั้นจะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ก็เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นในเรื่องของการงานท่านจะไม่ตกต่ำท่านจะไม่ตกอับอีกด้วย ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนถือว่าชาวราศีกันนั้น ลุ่มลุ่มดอนดอนทำอะไรก็ติดขัดในช่วงของเดือนที่แล้ว ในเรื่องของการงานก็ไม่ค่อยดีทำอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบโดนคนรังเกียจอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการงานก็มีบ้างไม่มีบ้าง บางทีบางครั้งก็ตกงานว่างงานก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีกันนั้นดวงการงานไม่ค่อยดี รวมถึงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนที่แล้ว ก็นับว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากๆท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในเรื่องของการเงินการทองก็ไม่ค่อยมีหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ อยากได้อะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ จะไปพึ่งใครก็พึ่งยากในช่วงก่อนนั้นรวมถึงในเรื่องในเรื่องของเพื่อนฝูง บางคนนั้นก็ตีตัวออกห่างไม่อยากคบไม่อยากสังสรรค์กับเรา จึงทำให้เรานั้นต้องว้าวุ่นและ วุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองบางทีนั้นอยากได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกันย์ จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานก็ดี ชาวราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกจึงทำให้ชาวราศีกันนั้น มีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำก็จะได้งานดีๆจะได้งานใหม่ๆทำอยู่เรื่อยๆของใหม่ๆจะมีเข้ามา ท่านอยากได้บ้านใหม่หรือว่ารถใหม่ก็จะได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงของท่านจะเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของการงานจะจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จงานก็ดีเงินก็ดี มีตามมาโชคลาภดวงชะตาจะพาให้ท่านนั้น มีความสุขอย่างยิ่งครอบครัวของท่านก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการเงินก็ดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ท่านจะทำอะไรในช่วงของเดือนนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านงานที่ท่านทำคิดว่า ยากหรือว่าท่านทำไม่ได้แต่ผลสุดท้ายท่านก็ทำได้ และมีคนคอยชื่นชมท่านอีกมีคนนิยมยกย่อง ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายมีบริวารอีกมากมายคอยช่วยเหลือท่านอีกด้วยบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกด้วยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงของชาวราศีกัน จะไม่อยู่นิ่งเฉยจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกยท่าน บุญหล่นทับโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้าหา กับชาวราศีกันบางคนร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนก็มีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีไม่ใช่ว่ามีสิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่ดีก็มีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย อาจจะมีเงินมีทองที่จะต้องออกหรือว่าต้องหมุนเวียนออกก็มีในช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะต้องบำรุงในเรื่องของบ้านช่องหรือว่ารถลาอาจจะมีการเปลี่ยนหรือว่าอาจจะมีการซ่อมแซมจะทำให้ท่านนั้นต้องควักเงินฟักทองออกไปบ้างในช่วงนี้ แต่สรุปโดยภาพรวมแล้วในเรื่องของการเงินการทองท่านก็จะไม่เดือดร้อนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆถึงจะมีรายจ่ายท่านก็มีรายรับเข้ามา เรียกว่าการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกัน จะลงทุนอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินจะหาง่าย เงินทองจะวิ่งเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงของเดือนพฤศจิกาก็ยิ่งมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นได้งานที่ดีเป็นงานที่มีชื่อเสียง บางคนนั้นเรียกว่าเงินหาง่ายงานหาคล่อง ทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน อย่างไม่คาดคิดในช่วงนี้ ในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีกันนั้นก็จะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้บางคนว่างงานตกงานก็จะมีเพื่อนฝูงหรือว่ามีคนนำพาให้ท่านได้มีงานทำอีกด้วย ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงของชาวราศีกัน จะเปิดรับแต่สิ่งดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป คนที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นดวงของท่านมีความสดใสอย่างมากๆในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดอีกครั้งในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอีกด้วยในช่วงของวันที่ยี่สิบแปด จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกอีกหนึ่งดวงจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสดใสเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภ ดวงชะตาวาสนาก็จะมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกด้วยในช่วงนี้ท่านยิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าความจนนั้นจะไม่มี ความดีก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันอย่าง ที่เรียกว่าง่ายดายเงินทองจะหาง่ายการงานก็หาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนประคับประคองท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็จะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ในเรื่องของ สุขภาพและพลานามัยท่านก็มีภูมิต้านทานที่ดี ชาวราศีกันนั้นจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ท่านจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่ง ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนอกเสียจากท่านที่สูงอายุ อาจจะมีเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆด้วยโรคประจำตัว อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้ อันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นกับคนที่สูงอายุได้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้แต่ชาวราศีกันจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังไว้เล็กๆน้อยๆอาจจะมีเกิดขึ้น อาทิเช่นไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการเดินการเหินอันนี้อาจจะมีการพลาดพลั้งหรือว่าไปเหยียบของแหลมของมีคมมันนี่ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในราศีกันก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีสรุปโดยภาพรวม คนที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านสิ่งที่ไม่ดี ก็จะไม่ค่อยมีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้จะมีความสำเร็จมีความเจริญและมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง ต่อไป ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังรับชมกันอีกต่อไป ก็ขอทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่อีกครับในคลิปต่อไปสวัสดี